สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้นี่คือเอาซิ่นมาให้ชมนะคะ เป็นงานพรีออเดอร์นะคะสองผืน เสร็จเรียบร้อยเตรียมพร้อมเดินทางแล้วค่ะอันนี้ก็เลยหยิบมาให้ชมก่อน อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งมาตามอ่า YouTube ที่เคยเห็นนะคะ แล้วก็สั่งทำเพิ่มเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเอาผืนแรกก่อนนะคะ ที่นกแม่อันนี้เป็นซิ่นเกียะ ซิ่นเกียะดอกนะคะ เป็นงานจกไหมค่ะ สีส้มอิฐนะคะ แล้วก็ด้นดูแอลมดเนนเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ใส่เครือวันหรือลายหมอวันที่ที่นี่เรียกกัน แล้วก็จกลายอันนี้ด้วยลายมนสิบหกนะคะ เอกลักษณ์แบบโบราณนะคะ ก็จะมีสีเหลืองกับสีดำที่เล่นให้เกิดความโดดเด่นของตัวซิ่นค่ะ แล้วก็ เว้นระยะห่างหรือว่าใส่ลายเครือวันระหว่างกลางนะคะ เป็นริ้วๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้างล่าง เชิงจกก็สีเดียวกันนะสังเกตดูว่า สีสันข้างล่างก็จะสดใสนิดนึง เนื่องจากว่าเห็นเห็นไหมคะนกคุ้มนกคาบก็จะมีสีสันทำให้เชิงดูโดดเด่น ตัวซิ่นโดยรวมแล้วนี่เห็นไหมคะสวยงาม งานดีค่ะ นกบอกเลยค่ะ งานสั่งทำสังเกตดูขานกเห็นไหมคะ ตรง ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งเนื้อแน่นมากค่ะผืนนี้เป็นงานจกไหมจุนนะคะ ในราคา สองหมื่น เศษๆนะคะ แล้วแต่ว่าฝีมือช่างคุณภาพงานเป็นแบบไหนอันนี้ค่ะ อันนี้พร้อมเดินทางแล้วค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ลูกค้าบนโลกออนไลน์นะคะ ที่ไว้ใจนกนะคะ ให้ทำซิ่น รอนานหน่อยแต่ว่าได้แน่นอนสามารถที่จะทักถามได้ตลอดเวลาสั่งทำแล้วนะคะ ตอนนี้นกก็ติดคิวอีกหลายออเดอร์นะคะ ก็รอนิดนึงเพราะว่าช่างที่นกใช้ก็ จะเป็นช่างที่ฝีมือนิดนึงนะคะ แล้วก็งานจกเป็นงานจกมือแท้ๆของบ้านเรา เพราะฉะนั้นหนึ่งผืนท่านคิดดูว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ ส่วนอีกผืนหนึ่งอันนี้ก็มาจากลูกค้า YouTube เหมือนกันนะคะ ก็คือตอนแรกที่เอาโชว์จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีออเดอร์สีแดงไปแล้วหนึ่งผืน แต่ลูกค้ารายนี้อยากได้เป็นโทนเทาค่ะ อันนี้เทานะคะ เทาอมฟ้านะคะ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยค่ะ เป็นอันนี้เป็นเกี้ย เกี้ยดอกเก้าลายนะคะ สังเกตดูว่าจะมองทุกไหนก็จะเห็นทุกลายปกติ นกจะบอกว่าราชินีแห่งซิ่นศรีสัชนาลัยก็คือ ตีนจกเก้าลายนะคะ แต่อันนี้คือเป็นซิ่นเก้าลายค่ะ เก้าลายคือทั้งผืนสังเกตดูนะคะ นกให้นี้ค่ะ ข้างบนจะเป็นลายสี่ขอแล้วก็เป็นลายแปดขอ เครือน้อย เครือกลาง เครือใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นลายน้ำอ่าง แล้วก็มนสิบหก แล้วก็สิบสองหน่วยตัด แล้วข้างล่างสุดเป็นลายสองท้องนะคะ ก็จะมีครบเก้าลายเลยเห็นไหมคะ อันนี้ถือว่าเป็นราชินีแห่งซิ่นศรีสัชนาลัยได้เลยค่ะ เพราะว่าจกทั้งผืนนะคะ อันนี้สีสันที่ใส่นี่คือหนึ่งลูกค้าเลือกสีพื้นเอง สองลูกค้าใส่สีของใส่สีของลวดลายดอกเองนะคะ ตามความต้องการของลูกค้างานก็จะสวยๆแบบนี้ อันนี้นกบอกเลยว่าคือใส่แล้วก็ ก็จะเห็นทุกลวดลายเห็นไหมคะ เห็นทุกลายของซิ่นบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างบนเนี่ยอันนี้เชิงก็จะเห็นแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นกบอกเลยเนี่ยค่ะ ใช้เวลาทำนานมากนะคะนี้ไม่ต่ำกว่าสามเดือนค่ะ แล้วก็รอคิวต่อคิวอีก ซึ่งงานไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ต้องแบบเนี้ยค่ะ แต่ละลายแต่ละดอกคือไม่เหมือนกันเป็นงานทำมือนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณนะคะที่อดทนรอนะคะ อดทนรองานสวยๆแบบนี้ของบ้านเราค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ไว้ใจนกนะคะ ที่ในการทำซิ่นนะคะ ใครสนใจสามารถทักนกได้นะคะ ผืนนี้นกอ่ะเดี๋ยวถ้าผืนนี้ให้ชมอีกนิดนึงค่ะ เผื่อว่าใครสนใจ อันนี้จะเป็นเกียร์ดอกค่ะ นี่ค่ะใส่ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ริ้วๆแบบนี้ อันนี้เป็นงานใหม่นะคะ นกคลี่ให้ดู ทั้งสองผืนพร้อมเดินทางสู่เจ้าของเรียบร้อยแล้วค่ะ และแต่คนชอบลักษณะไหน หรือใครสนใจแบบไหนสามารถทักถามนกได้นะคะ หรือไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้ค่ะ นกยินดีที่จะให้ข้อมูลหรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยนะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบว่าจะชอบแบบไหน อันนี้เราทำตามความต้องการของลูกค้าหรือผู้สวมใส่นะคะ นี่ค่ะ ก็เลยเก็บงานสวยๆมาให้ชมกันค่ะ เพราะว่าโดยปกติที่ช่างทำมาอาจจะไม่มีแบบนี้ แต่อันนี้คือลูกค้าเขาใส่สีเอง เราก็จะได้งานที่แตกต่างแบบใหม่ออกมานะคะ แต่ก็คือลักษณะเป็นเหมือนเดิมก็คือซิ่นทำมือของบ้านเรานั่นเองทางไงนะคะ นกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube แล้วก็เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองบายคุณนกด้วยนะคะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ